นะครับ น่ารักมากๆเลย
ค่ะสำหรับน้องออมสินสุพิชชาริสันนะคะและน้องโฟกสุธิมาก่อเกียรติวณิชค่ะ น่ารักอ่ะ
สุดๆอ่ะ
สุดๆอ่ะ
โลกสว่างสดใส
วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าวันนี้ใครที่แบบว่ามาฉลองกันในงานนี้แล้วใครยังไม่มีคู่นี่คือบอกบอกเลยต้องรีบหาแล้วว่า อยากมีความสุขกับเขาบ้างเออ
เนาะ สักนิดหนึ่ง
สักนิดหนึ่ง
ขโมยตัวแหละคู่นี้ต้องขอขโมยตัวนิดนึงนะ
อ่า
ลงไปกลับกันนิดนึง
ขออนุญาตนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับตรงกันได้เลย
ค่ะที่ได้มาร่วมงานนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็สมรสเท่าเทียมแล้วค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนด้วยค่ะ
อ่า
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ฝากผลงานให้บอกความไวๆว่าตอนนี้ออกผลงาน
นี้ก็มีแอปก็มา The Series นะคะในอ่า YouTube ค่ะพี่ๆดูได้เลย แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสพวกหนูได้มาร่วมงานดีๆแบบของพี่ๆใน งานสมรสเท่าเทียมด้วยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับที่มาร่วมกับเรากับเราวันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญแบบให้น้องๆทักทาย
เดี๋ยวเจอกันด้านในนะครับ
ทักทายแฟนคลับถ่ายรูป
อ่าทุกคนคือ สวยหล่อครบมากๆนะครับ
สวยหล่อมาก อืม
เทพสุดๆเลยวันนี้นะครับ เดี๋ยวด้านในเรามี
นี่ขนาดเราซ้อมนะเนี่ย
เราซ้อมที่เคาน์เตอร์แต่ inner เราแรงนะ
เออ นะคะ นี่ถ้ามาจัดเต็มนี่จะขนาดไหน
เคยเห็นมาแล้วว่าเต็มได้ใหญ่โตมากวันนี้เขาปราณีมากๆทั้งคู่เลย เออ วันนี้รับหน้าที่เป็นแบบเซเลบเดินพรมแดง แล้วก็เป็นพิธีกรนะวันนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราจะชวนคุยกันข้างใน เดี๋ยวค่อยไปเมาส์มอยกันข้างในฮะ
อ่าสำหรับต่อไปแฟนคลับเขามารอกันตั้งแต่กลางวันแล้วเสียงแบบว่า สนั่นกันเลยนะ
ส่วนน้องเฟิร์สน้องโฟร์แล้วก็ต้นหลิวนะครับสามคนวันนี้นะครับ
ใช่ค่ะ น่ารักมาก อันนี้จริงๆเนี่ยทั้งสามท่านนี่ก็มาร่วมกับเราตั้งแต่ตอนช่วงแถลงข่าวแล้วเหมือนกัน
จริงตั้งแต่แถลงข่าวแล้ว
ใช่ อะต้องคุยกันนิดนึงไหม
อืมต้องต้องเมาส์มอยแล้วแหละ
ต้องแล้วแหละโอ้ไม่เมาไม่ได้ แฟนคลับเขาหนาแน่นด้วยนะเขามารอกันตั้งแต่กลางวันแล้วเหมือนกันนะคะเชิญค่ะ
ขอเรียก ฟังแล้วตอบเลยสวัสดี ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามคำถามกันนิดนึงเอาความรู้สึกแหละว่าวันนี้หลังจากที่ได้เห็นงานที่เกิดขึ้น แล้วก็เห็นสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นในประเทศไทยครับ รู้สึกยังไงกันบ้าง
อ่าพี่เอิร์ธเลย
<laughs>
โอ้โหดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่าคุยกับโอ๊ตมาตลอดทางว่าโอ๊ยนอยอยากแต่งงานมากอยากแต่งงานมากอยากแต่งงานมาก ถือว่า
เราเราต้นหลิวก็ถามว่าเราแต่งงานกันเองเลยไหมล่ะวันนี้
เออ
ไหนๆก็มาแล้วไม่
ครับรู้สึกว่าดีใจแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็เห็นวันนี้หลายๆคู่สมรสเขามาจดทะเบียนกันรู้สึกว่าเป็นก้าวแรกที่ดีมากๆครับในการเปลี่ยนแปลงครั้นี้รู้สึกว่า
ครับผม
รอดูความรักที่เบ่งบานนะครับ
เออคือแค่พูดคือโลกคือดูสดใสแล้วอะรู้สึกว่าเออนี่ออร่าของความรัก
ใช่
เนาะเนาะ ขอบคุณมากๆวันนี้ที่ที่มา support กันทุกๆงานเลยอยากให้ฝากอะไรนิดนึงดีกว่ากับ
ใช่ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ครับผม
ครับ
ครับก็อยากฝากด้วยนะครับ ใครที่จะจดทะเบียนสมรสเนาะก็มาได้เลย เพราะว่า ความรักมันไม่มีเพศอ่ะ ทุกคนสามารถแบบจดทะเบียนได้แล้วอ่ะก็รู้สึกดีใจมากๆครับฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้กิจกรรมนี้เกิดขึ้นครับทุกคนแบบต่อสู้กันมาอย่างยาวนานมากครับพวกเราก็ขอบคุณจริงๆครับผม
ๆดิ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยนะคะสำหรับน้องๆนะคะ น้องเอิร์ธน้องโอ๊ตต้นหลิวจากวาบิซาบิค่ะเดี๋ยวให้น้องๆถ่ายรูปนิดนึง
ครับผม อ่า
อืม จริงๆนี่น้องๆก็มาร่วมกับเราตั้งแต่ตอนช่วงแถลงข่าวแล้วนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วก็แฟนคลับน่ารักด้วยอ่าติดตามกันมาแบบหนาแน่นมาก แล้วก็น่ารักสุดๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
รู้เลยว่าเลี้ยวไปแฟนคลับรอกรี๊ดอยู่ตอนนี้
รอกรี๊ดแน่นอนนะคะ จริงๆก็แอบติด
โอ
สวัสดีค่ะ
้ ก็ต้องคุยหน่อยนึงอยู่นะ
อืมต้องสักนิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเชิญตรงกลางเลย
คุณแมงวันนี้ ไม่ไม่เป็นไรเราเราก็
เป็นคุณพ่อแล้ว
ใหญ่แล้วไง
เป็นคุณพ่อแล้วใช่
รู้สึกนะครับวันนี้หลังจากที่เรามีงานสมรสเท่าเทียมเกิดขึ้นทุกคนได้แต่งงานกันแล้ว
ครับก็รู้สึกดีใจมากครับ คือเราก็เป็นนักกฎหมายเรียนกฎหมายมา เรารู้ว่าการที่จะผ่านพรบเนี้ยมันใช้เวลานานมาก และหลายคนเนี่ยคือสู้กันมาหลายปีมาก แล้วเราดีใจที่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยราชกิจจานุเบกษาได้มีการประกาศออกมาเรียบร้อย แล้ววันนี้ก็คือได้มีการ legalize แบบเต็มที่ ก็ยินดีกับคู่รักทุกๆคนนะครับ แอล จี บี ที เรามองว่าคู่สมรสไม่จำเป็นต้องเป็นชายหญิง เป็นบุคคลแบบนี้ถูกต้องแล้ว แล้วการที่เราได้สมรสกัน จะกลายเป็นสถาบันครอบครัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นพื้นฐานที่สังคมที่สำคัญในสังคมทำให้ในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดกว้างในเรื่องของ diversity มากยิ่งขึ้นด้วยครับผม
สุดยอดมากรู้สึกครบทุกอย่างที่เราอยากจะพูดแต่เราไม่ได้พูดสักทีคุณแบงค์อะ
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ยังโสดอยู่เลย
อา
เออ
ตรงนี้
ไม่งั้นก็ต้องมีคู่มาแล้วไง
ใช่ไหมล่ะ
เดินคนเดียวไง เออ
เป็นการประกาศ statement ว่า
ว่าโสดนะฮะ
เอ อ
ก็ follow ไอ จี เลยแล้วกันแบงก์
ถ้าใครที่แบบว่ามีความแบบเอออยากรู้จัก ดี เอ็ม มาได้เลยนะครับ
ได้เลยไม่ติดนะครับ ก็เจอได้ตามงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า <laughs> จะ ดี เอ็ม หรือปาร์ตี้ก็ได้เดี๋ยวปาร์ตี้ข้างในก็อาจจะทักทายกันได้
ข้างในจริงๆ วันนี้อาจจะไม่ต้องถึงขั้น ดี เอ็ม เพราะอาจจะไปเจอกันในปาร์ตี้ข้างในแล้วเออรอดูเลย
รอดูเลยรอดูเลยนะครับขอบคุณแบงค์มากเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ อุ้ยต่อไป
เออ
น่ารักอ่ะ ไม่รู้ว่าใครจะร้ายกว่าใคร
ดูจากสีถ้าดูจากปีกก็รู้แล้วว่าใครร้าย
เออ
เอ๊ะแต่บางทีอาจจะสลับกันก็ได้ใครจะรู้
เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ
<laughs> ก็ต้องคุยแล้วแหละต้องคุยแล้วแหละ
ค่ะ
เอ้ย คุณซิลวี่คุณมิ้นสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอเชิญที่ backdrop ครับโอ้โห ชุดอะ ขออนุญาตเดินแบบว่าเดินเปิดวงนิดนึง ยังไงครับผมความรู้สึกวันนี้บ้างเรามีสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่เราได้เห็นหลาย ๆ คนแบบ แสดงความรักได้อย่างเปิดเผยอ่ะเออมันแบบมันความรักเป็นเรื่องที่ดีเสมอแล้วก็มันแบบ น่ารักอะ
เรียกว่าเป็น
อืม
เรื่องน่าภูมิใจอะค่ะของประเทศไทยตอนนี้ แล้วก็ เชื่อว่าคนใน generation นี้อะเราจะได้เห็นอะไรที่ เต็มไปด้วยความเท่าเทียม มากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวัน ก็วันนี้ถือว่าเรามาเป็นผู้ที่ได้ช่วยเป็นเอ่อ เรียกว่าให้เอ่อ มาร่วมเฉลิมฉลองแล้วก็ยินดีกับความรักการสมรสของทุกๆคู่ในวันนี้ค่ะ
ครับ
เรามาเป็นคิวปิดนะคะ อาจจะดูเป็น
เออ
Angel Devil แต่เป็น
คิวปิด
แต่เป็นคิวปิดเออเป็นคิวปิด
อ่าอ่าอ่า ได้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 ไม่ไม่มีความเดี๋ยว
เป็นคิวปิด
คือมอบส่งต่อความรักได้ด้วย
เพราะว่าถ้าใครใครยังไม่มีคู่ก็รีบๆหาเพราะว่ากฎหมายเขาพร้อมแล้ว
เออ เรา
เราอ่ะพร้อมแล้วยัง
กฎหมายพร้อมแล้วเหลือเราใช่ไหม
เราหาเออเราหาคู่ได้แล้วยังใช่เราอาจจะยังไม่พร้อม
อืมแต่ <laughs>
ต้องหาแล้วแหละต้องเริ่มแล้วล่ะ
แต่คู่คู่นี้คู่คุณสิเวคุณมินก็คือเป็นก็เรียกว่าเราเห็นภาพความรักมายาวนานมากแล้วทำให้หลายๆคนมีกำลังใจด้วยนะ
ใช
รู้สึกว่าเอ่ อ
อืม
ใช่ไหมความรักมันแบบมันมีให้กับทุกคนจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้เนี่ยเขาไม่ได้แค่มาเดินอย่างเดียว
ไม่ได้เป็นแค่คิวปิดบนพรมนะ
ถูกค่ะเดี๋ยวเขาจะมีโชว์ที่ after party ของเราด้วย
แอบเห็นตอนซ้อมมาแล้วบอกเลยวันนี้ใครที่มา
ว้าวสป spoil ได้ไหมอ่ะ
เราต้องไป
ต้องเข้าไปดูเอง
ใช่แล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวต้องรอชมกันข้างในเลยนะคะ
นะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมินนะครับดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นะคะคุณน้ำกับคุณเฟเฟ น่ารักมาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามความรู้สึกก่อนเลยอย่างแรกครับรู้สึกยังไงบ้างวันนี้
โอ้วันนี้รู้สึกดีใจมากแล้วก็ เอ่อยินดีมากๆเลยค่ะที่วันนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมบังคับใช้แล้วมันไม่มีความรักที่แบบ กั้นอะไรมันไม่มีอุปสรรคที่จะขวางกั้นความรักได้อีกต่อไปแล้วค่ะวันนี้ก็เลยรู้สึกว่าทั้งดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วยมาร่วมเฉลิมฉลองกับทุกคนค่ะ ก็สำหรับเฟย์นะคะก็เหมือนที่พี่นาพูดเลยค่ะว่าแบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เราทั้งคู่ได้มา ร่วมในงานนี้ ว่าความรักมันไม่ควรมี barrier อยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นเป็นแบบ honor ของเรามาก ๆ ที่ได้มาแสดง Pride แล้วก็ Marriage Equality ในวันนี้ค่ะ
Love win ของจริงเนาะเพราะสุดท้ายเราก็ความรักชนะทุกสิ่งแล้วก็ได้มีวันนี้นะครับก็ ตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างครับทั้งสองคนครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะน้ำกับเฟย์ก็กำลังจะมีซีรีส์นะคะชื่อว่า Be Friend Series เจตนาไม่ลืมนะคะกำลังจะบวงสรวงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้แล้วที่ เอ็ม บี เค ค่ะก็ทุกคนสามารถมาร่วมงานบวงสรวงของพวกเราได้นะคะแล้วก็ผลงานซีรีส์กำลังจะมีให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนภายในไม่เกินเอ่อกลางปีนะคะแล้วก็เร็วๆนี้อีกก็จะมีแฟนมีตด้วย
เออ
อ่าเป็น first fan meet เลยค่ะใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ถือว่ามาเป็นออเดิร์ฟเป็นน้ำจิ้มมาเจอกันทักทายกันก่อนแล้วเดี๋ยวมีแบบแฟนมีตแบบจัดเต็ม
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆไม่ได้มีแค่น้ำกับเฟย์ด้วยยังมีปายปายโอริโอด้วยค่ะอืมแล้วก็ยังมีนักแสดงคนอื่นๆที่อยู่ในซีรีส์แล้วก็อยู่ในโปรเจกต์นี้ด้วยซึ่งแบบพวกเราตั้งตารอคอยกันมากแล้วก็อยากที่จะให้ทุกคนได้ชมผลงานของพวกเราจริงๆค่ะตั้งใจมากจริง
นะครับ อ่า ครับผมต้องติดตามกันแล้วหลังจากนี้นะครับขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่มาร่วมงานของเรานะครับ
ๆขอบคุณค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับก็รอเหมือนกันอ่ารอไปร่วมงานแฟนมีตด้วยนะคะ
ใช่แล้ว นะครับ
รอติดตามซีรีส์กันได้ คู่ต่อไปยังไงเนี่ยคุณพายก็คือแบบ
คุณครับคุณอา
เอายังไงดีอ่ะ
เรายังไงดีล่ะเราก็ต้องคุย
เอายังไงดีล่ะ
ดี
เออ
ต้องคุยนิดนึงเพราะว่า
สักนิดนึงนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณท็อปคุณอาร์มครับ
สวัสดีค่ะ
คือถ้าถามความรู้สึกก็จะรู้แหละว่ามันเป็นความสุขเนาะแต่ว่า
คงปลื้มปริ่มมากๆเพราะเห็นออร่ามาแล้ว
อยาก จริงๆจริงๆแต่ก็ต้องถามอยู่ดีรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้แบบว่าสุดท้ายเราได้มีสมรสเท่าเทียมแล้วที่ประเทศไทย
คือจะต้องบอกว่ารู้สึกโล่งใจ รู้สึกโล่งใจที่วันนี้มาถึงสักที เราต้องขอบคุณเอิ่มคุณปู่คุณย่าบรรพบุรุษของเรานะครับที่ที่ต่อสู้เรื่องเนี้ยกันมากว่า ยี่สิบ ปีเลยอะแล้วมันมาถึงวันนี้แล้ว วันนี้มันได้เกิดขึ้นจริงแล้วอะครับ รู้สึก มันอิ่มใจอะ
รู้สึก ดีใจที่ทุกความรักนะครับได้รับการรับรองด้วยกฎหมายแล้วว่ามีค่าเท่าเทียมกัน
ครับผมแล้วก็จริงๆจะบอกว่าเออเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สร้างแรงกระเพื่อมนะเพราะว่าไม่ใช่แค่เราเห็นหลากหลายความรักแต่ว่าขับเคลื่อนด้วยอยู่ร่วมกับกิจกรรมของ
ใช่
Bangkok Pride มาโดยตลอดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับต้องขอบคุณมากๆอยากคำถามสุดท้ายมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคู่รักอีกหลายๆคู่ที่กำลังรออยู่ว่าลังเลว่าเอ๊ะจะจดจะอะไรยังไงดี
ผมเชื่อว่าเอ่อถ้าคู่ของคุณพร้อม ถ้าคุณทั้งสองคนพร้อม พร้อมแบบไหน พร้อมเวไหน อยากพร้อมจด ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าพร้อมแล้วอย่าลังเล เพราะนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับสวัสดิการต่างๆ คุณจะได้รับ benefit ต่างๆ และนี่คือสิทธิที่พวกคุณจะได้รับ ในฐานะการเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ถูกต้องครบถ้วนจริงๆเลยนะครับมีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากบอกทุกคนนะครับว่า พร้ อมไปจด ยังไม่พร้อมยังไม่ต้องจด แต่อย่างน้อยวันนี้เราเลือกได้ในฐานะที่เราเป็นคนแล้ว
ใช่ ขอบคุณมากๆเลยครับ นี่แหละ นี่แหละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากอันนี้เขาก็จดกันแล้วตั้งแต่เช้าหวานชื่นนะคะ
เราเลือกได้จริงๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เออ
ขอบคุณค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะโหน่ารักมากๆเลย
นะครับ คุณเอ่อกฤตณัฐิกาจูไต่นะครับ และคุณอธิพัฒน์อนุกูลนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 ขอพูดคุยสั้นๆไวๆกันสักนิดนึงนะครับ
สักนิดหนึ่งค่ะ
ในฐานะที่เอ่อจากสมาคมส่งเสริมคอนเทนต์วายไทย เราคิดว่างานวันนี้มันสำคัญอะไรยังไง แล้วก็เรารู้สึกยังไงบ้างที่มันเกิดขึ้นแล้วครับสมรสเท่าเทียม
สำคัญมาก เอิ่มซีรีส์ซีรีส์วายไทยนะครับ ตอนนี้ก็เติบโตไปได้กำลังเดี๋ยวปลายที่หน้าเราจะไปบราซิลแล้ว เราก็จะไปนำข่าวดีนี้ไปแจ้งให้ชาวบราซิลรู้กันว่าสมรสเท่าเทียมได้แล้วนะก็ให้ติดตามผลงานเรา แล้วก็ดึงเขากลับมาประเทศเราเพื่อจะมาส่งเสริมวัฒนธรรมและเชื่อในเมืองไทยอีกครับ แล้วก็จะผลิตผลงานซีรีส์ไปได้งบจากรัฐบาลมาแล้วด้วยนะครับ ก็พวกเราดีใจมากแล้วก็ติดตามซีรีส์ทั้ง บี แอล และ จี แอล ไปอีกเรื่อยๆเลยครับ
จริงๆ เนี่ยซีรีส์วายเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในแบบว่าส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเนาะในส่วนของ entertainment ใช่ค่ะ
ใช่ นะครับก็ก็ขอบคุณด้วยเพราะถือว่าเป็นหนึ่งกระบอกเสียงเนาะเป็น media ที่สำคัญมากๆนะครับที่ขับเคลื่อน community ของเรานะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋ออ๋อ thank you so much ครับ for joining us today นะครับผม such such an honor such a pleasure นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปของกันข้างในต่อเลยนะครับเรามีกิจกรรมเยอะมากมายเลยนะครับนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณ โอ้โห
อ่า
นี่นะคะ คู่นี้เสียงกรี๊ดกราด
ต่อไป คุณ นะครับนะครับแล้วก็คุณเจอนะครับวสินไตรครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะจากฮอลลีวูดจิลเลอร์อ่าเชิญสักนิดนึง
อ่ะ อ๋อ chit chat เบาๆนิดนึง
อ่า
แน่นอนถามความรู้สึกเลยอย่างแรกครับรู้สึกไงบ้างครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานสำคัญครั้งหนึ่งของหน้าประวัติศาสตร์ของเราเลยนะครับ
ก็ดีใจมากครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานเดินพรมงานนี้ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆหลายๆคนต่อสู้เพื่อสมรสเท่าเทียมแล้ววันนี้เป็นจริงแล้วก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ที่เดินไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ที่เหลือหลังจากนี้ด้วยก็ดีใจมากๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็ไปเจอกันอีกตอนปาร์ตี้ข้างใน่
ใช
อ่าเดี๋ยวให้เขาทักทายแฟนคลับนิดนึงแฟนคลับรอแล้ว
นะครับ
เสียงกรี๊ดกร๊าดกันแบบแน่นๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ น้องๆนี่น่ารักกันมากๆเลยนะวันคุณฮาร์ทชินดนัยเดชะวรีกุลค่ะ
จริง สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับคุณฮาร์ทครับ
สวัสดีค่ะอ่ะสักนิดนึง
ขอทักทายสัมภาษณ์เบาๆนะครับนิดเดียวเลยเป็นไงบ้างวันนี้ครับสำหรับงานสมรสเท่าเทียมของเรา
ก็จริงๆก็เป็นงานที่ต้องแสดงความยินดีกับทุกๆคนรวมทั้งแบบคนที่ช่วยกันขับเคลื่อนให้ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ แล้วก็รวมกับคู่สมรสใหม่วันนี้ทุกคู่ด้วยนะครับ ก็ถ้าอวยพรนิดนึงก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อเชื่อมั่นในพลังของความรักครับ ความรักเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ และเป็นพลังที่ออกมาจากหัวใจ เพราะฉะนั้นเมื่อความรักจากหัวใจสองดวงมาอยู่ร่วมกัน ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคหรืออะไรก็ไม่มีอะไรต้านได้ครับผม ก็ always keep it on fire นะครับผม
เออทำไมเขาพูดแล้วเขาดูเท่มากเลยอ่ะเออครบถ้วนอย่างที่เราต้องการจะพูด
ใช่ แต่เราไม่ได้พูดสักที
เราไม่ได้พูดสักที <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณว่าที่มา
ขอบคุณค่ะ
มีผลงานอะไรจะฝากไหมครับวันนี้ครับผม
ก็ฝาก Studio on Fire นะครับ แล้วก็ซีรีส์เรื่องรักผ่านไลฟ์สามารถดูย้อนหลังได้แล้วทุกตอนนะครับ ทาง YouTube Studio on Fire แล้วก็สตรีมมิ่งอื่นๆนะครับผม ฝากด้วยนะครับ
ครับอ่า
ขอบคุณค่ะฝากติดตามผลงานของน้องด้วยใช่แล้วนะคะให้น้องทักทายแฟนคลับทางด้านนั้นนิดหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปปาร์ตี้กันนะครับ นะครับสามารถเดินเดินไปได้
เชิญเลยค่ะสงสัยแบบเราคงย้อนวัยไม่ทันเดี๋ยวเฟิร์นคงต้องแบบไปให้ลูกกินนมเยอะๆแล้วแหละให้ลูกกินนมเยอะๆแทน
รุ่นเราไม่ทันแล้วเป็นรุ่นลูกเรา
ไม่ทันแล้วมันย้อนไม่ทันแล้วนะ
สำหรับคู่ต่อไปครับมาจาก
อ่ะ
Idol Factory นะครับผมคุณเฟย์กัญญาพัฒน์นนครนะครับและคุณเมยดาวัชรภูสิทธิ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน่ารักมากหวาน
สี่ชุดหวานเออ
หวานมากน้ำตาลไม่ต้องแล้วนะเออ
<laughs>
เชิญสักนิดนึงนะคะพูดคุยกันสักนิดนึง
วันนี้รู้สึกอย่างไร
ค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะที่ได้มาร่วมงานค่ะก็รู้สึกว่าเอ่ออยากจะแสดงความยินดีกับทุกคู่ที่ได้จดทะเบียนวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคู่ในวันนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณที่วันนี้ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานความรักกับทุกๆคู่นะครับแต่ว่าก่อนจะไปฝากผลงานดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรให้ติดตามกันบ้างครับผม
ค่ะสำหรับปีนี้ก็จะมีซีรีส์รักปากแข็งค่ะใช่ค่ะ
นะ
ก็ประมาณกลางปีนี้ก็จะได้รับชมกันแล้วค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์รักปากแข็งด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะต้องไปติดตามว่าปากแข็งจริงหรือเปล่า
เออ
เออแฟนคลับต้องไปติดตามใช่เดี๋ยวรู้เลยนะคะ
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวจะต้องไปทักทายแฟนคลับก่อนด้วยแหละนะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันด้านในนะครับ
ใช่ ค่ะขอบคุณนะคะหวานมากนะต่อไปมาจากกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคุณ
ไม่ต้องเพิ่มไฟเพราะตอนนี้มีไฟมาเอง
ใช่แล้วนะคะ
อยากถามความรู้สึกนิดนึงครับผมว่าวันนี้พอ มีสมรสเท่าเทียมแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็ยินดีเป็นอย่างแรกนะครับ เพราะว่า คู่รักของเราเนี่ยในในประเทศไทยเรียกว่าในโซนเอเชียเนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่มีกฎหมายความเท่าเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ความรักก็จะไม่มีอุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะชายคู่ชายหญิงคู่หญิงนะครับ ไม่ว่าจะศาสนาไหน ถ้าเรามีความรักเนี่ยวันนี้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมกันครับขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวในนามของกระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ
สำหรับคุณนุ่นธัญพัฒน์อินยาวิเลิศและคุณแพรวาวุฒิชาบุญมา เขามากันเป็นคู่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 ตายแล้ว วันนี้ฉันก็คงจะต้องหาคู่บ้าง
สวัสดีครับเดี๋ยวเรียนเรียนเชิญตรงนี้ได้เลยนะครับที่ backdrop ได้เลยนะครับทั้งสี่คนนี้ยังไม่ได้คุยกันเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ สมรสเท่าเทียมของประเทศไทยวันนี้ที่สุดท้ายแล้วทุกคนสามารถที่จะจดทะเบียนด้วยกันได้ เป็นตัวแทนได้เลยครับ
ครับผมวันนี้ก็คือตื่นเช้ามาผมรู้สึกว่าแบบมันได้รับข่าวดีครับรู้สึกแบบยินดีมากๆที่แบบวันนี้ประเทศไทยเรามีสมรสเท่าเทียมแล้วครับก็จริงๆเราเคยเห็นต่างชาติเขาแบบเขามีกันวันนี้ก็ยินดีกับทุกคู่ในประเทศไทยด้วยครับไม่ว่าจะเป็นชาว แอล จี บี ที ชายชายหญิงหญิงหรือว่าอย่างอื่นก็แล้วแต่ครับก็ยินดีมากๆที่วันนี้ประเทศไทยเรามีสมรสเท่าเทียมแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ ฝากผลงานดีกว่าของทั้งหกคนเลยนะครับ มีผลงานอะไรกันบ้างที่อยากจะฝากแฟนๆ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มีซีรีส์ First Milk The Series ค่ะ ก็จะมาวันที่ ยี่สิบห้ามกรานี้แล้ว
โอ้ยห้านี้แล้วอีกสองวัน
ค่ะ แล้วก็รักล้นค่ะ ซีรีส์รักล้นคนสื่อ
อ่าสามารถ
ก็ติดตามได้ทางช่องทางอมรินทร์ทีวีครับ ช่อง สามสิบสี่ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
ก็สามารถติดตามย้อนหลังได้ครับทาง iQIYI ครับผมเวลาห้าทุ่มครึ่งครับ แล้วก็สามารถดูทาง YouTube ของ Star Hunter Entertainment ได้ด้วยครับผม ไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ ติดตามกันด้วยอีกแค่สองวันเท่านั้นนะครับ
ใช่ วันนี้ยี่สิบสามแล้ว อีกสองวันเท่านั้นนะคะ
นะครับ ขอบคุณนะครับ จากน้องๆทีม Star Hunter Entertainment ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ว่ายินดีกับทุกคู่มากๆ แล้วก็คู่สมรสทุกคู่เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยถ้างั้นฝากผลงานล่ะ ผลงานตอนนี้มีอะไรติดตามบ้างครับ
ตอนนี้ก็ติดตามพวกเราได้นะคะทางช่องทางเวอร์ชันใหม่
อ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเดินไปทักทายแฟนคลับกัน
ใช่แฟนคลับเรียกร้องแล้วตอนนี้ นะคะ
นะ
และต่อไปล่ะคะคุณพัชขา
จากต่อไปนะครับเป็นน้องจากกองทัพโปรดักชั่น
ว้าวนะคะ
นะครับน้องม่อนเตชินไพศาลวันนะครับ แล้วก็น้องพักวรายุภูสมจิตรสกุลนะครับ
เดี๋ยวขอขอขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปทักทายแฟนคลับ
คุณเฟิร์นเลยแล้วกัน
อ่าเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ได้มาร่วมงานสมรสเท่าเทียมของเรา
ก็เป็นเกียรติมากครับ แล้วก็รู้สึกยินดีมากๆครับที่เกิดขึ้นในประเทศของเรา แล้วก็ความรักก็คือความรักครับ Love is love ครับ
แล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างคะฝากผลงานกันสักนิดนึงแฟนคลับเรียกร้องมากเลยตอนนี้
ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Doctor's Mine ด้วยครับหมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วก็ผลงานต่างๆนะครับ ก็ติดตามได้ที่กองทัพโปรดักชั่นครับ ทุกโซเชียลมีเดียเลยครับ
ครับผม
อ่าต้องไปติดตามแบบคุณหมอแล้วแหละ
อ่ะ เออ
เอ อใครจะเป็นหมอใครจะเป็นคนไข้
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะครับ
ต้องไปติดตามกันอ่าเดี๋ยวรู้เลย
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่วันนี้มาร่วมงานของเรานะครับขอบคุณนะครับ
อ่าขอบคุณนะคะน้องม่อนและน้องทัศน์นะเดี๋ยวให้ไปทักทายแฟนคลับแฟนคลับรอแล้วอ่า
กรี๊ดแล้วบอกว่าต้องการเจอแล้วนะครับ
ต้องการเจอแล้วพี่กรณ์สัมภาษณ์เร็วๆหน่อยคุณอาร์มชัยพัฒน์จำปาสิงห์ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชุดเขาคนละสีแต่ก็ยังมีความแบบคล้ายๆกัน
เออ เห็นไหมว่ามีการสลับสีกันสีผมสีชุด
เออเอออุ๊ย
เออ
อุ๊ยเพิ่งสังเกตอ่ะ
เขา match เขา match มาแล้ว
อุ๊ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สอบถามความรู้สึกดีกว่ารู้สึกไงบ้างกับการมาร่วมงานสมรสเท่าเทียมวันนี้ครับผม
รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกยินดีนะครับผมกับความรักทุกรูปแบบเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีการจดทะเบียนสมรสแล้วใช่ไหมครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่าแบบคนรักกันก็จะมีความสุขได้ครับ
แล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างก็ฝากผลงานกันนิดนึงหรือช่องทางการติดตาม
เออฝากผลงานหน่อยดีกว่า
ครับผมตอนนี้ก็กำลังมีซีรีส์ Doctor's Mine ครับผม ใช่ครับ ดีมาใช่ครับผมเรื่องเดียวกันแต่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่รวมนิยายที่แบบเมื่อก่อนดังมากๆสองเรื่องไว้ด้วยกันใช่ครับเป็นกลายเป็นจากนิยายสองเล่มกลายเป็นซีรีส์เรื่องเดียวคือ Doctor's Mine หมอน่ารักคนนี้เป็นของผมนะครับ
อ่า
เฮ้ย
เออ
นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
จริงจริง ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวต้องฝากเข้าไปดูข้างในกันต่อ เพราะว่าข้างในมีอีเวนต์กันต่อ
ใช่มีปาร์ตี้
มินิคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มของศิลปินมากมาย
ใช่ จัดเต็มเหมือนกันเดี๋ยวน้องๆก็ไปปาร์ตี้ต่อกับเราข้างในเหมือนกัน
ใช่นะครับอ่ะเดี๋ยวปล่อยตัวให้ไปทักทายแฟนคลับก่อนนะ ขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสำหรับน้องกันและน้องอาร์มนะคะต่อไป
คุณหน้าคุณตา
อ่า คุณบาสอัศวพัฒน์ผลวิบูลย์นะคะจากเวียงค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นหลังไวๆเหมือนใครอยู่ข้างหลังอยู่หลัง backdrop สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเสียง เอฟ ซี เขาหนาแน่นมากๆเลยนะสำหรับคู่นี้
เอ อ จริงๆจะบอกว่าเป็นเอ่ออยู่คู่กับ Bangkok Pride แล้วก็สนับสนุนทุกๆการขับเคลื่อนมาอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้มาอยู่วันที่เราเห็นชัยชนะหนึ่งก้าวยังไม่ทั้งหมดแต่เป็นก้าวใหญ่สำคัญเลย
ถูกต้อง
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีใจดีใจดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในในครั้งนี้นะครับเพราะว่าทุกคนรอมานานมากจริงๆในในความสำเร็จครั้งนี้เนาะผมถือว่ามันเป็นความสำเร็จแล้วล่ะเพราะว่าทุกคนมีความสุขมากๆเลยวันนี้
แล้วทางคุณต๋องล่ะครับ
ตองเหรอคือด้วยความที่เราอยู่กันมานานแล้วก็ดีใจแทนทีมงานทุกคนนักรณรงค์ทุกคนที่เขาต่อสู้เรื่องนี้รวมถึงอ่าคนไทยทุกคนที่ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มคนหลากหลายทางเพศแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นสิทธิพื้นฐานที่คนทุกคนควรจะร่วมยินดีแล้วก็ดีใจกับมันเพราะว่ามันทำให้เห็นว่าคนทุกคนมันเท่ากันไม่ว่าคนจะเป็นคนชนกลุ่มน้อยก็ตามหรือเป็นคนที่อยู่นอกกรอบก็ตามวันนี้เราดึงคนทุกกลุ่มที่อยู่ที่อยู่ห่างไกลดึงคนทุกกลุ่มที่เคยถูกมองข้ามไปให้มายืนอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้เรารู้สึกว่าในอนาคตนอกจากนี้นอกจากเรื่องของสมรสเท่าเทียมแล้วเนี่ยเรื่องของการความเสมอภาคและความยุติธรรมอื่นๆในสังคมอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นตามมาอีกเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนทุกคนจริงๆครับ
จริงๆเป็นก้าวสำคัญจริงๆนะหลังจากนี้ก็จะมีหลายๆอย่างน่าจะปลดล็อกไปเรื่อยๆนี่เป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะเป็นใช่เหมือนเป็นแบบชัยชนะปักธงแล้ว เดี๋ยวมีต่อๆไปอีกนะคะขอบคุณมากๆเลยจริงๆเราเจอคู่นี้บ่อยเหมือนกันเพราะว่ามาร่วมแบบใช่เรามาร่วมกันแบบว่าในแบบทั้งงานแถลงข่าวใช่กิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ
ใช่ ในกิจกรรมหลายๆอย่าง มีผลงานหรืออะไรอยากจะฝากไหมครับช่วงนี้หรือว่า
อ่าช่วงนี้
ทำอะไรอยู่บ้างตอนนี้
ใช่ติดตามช่องทางได้ทางไหน
ของตองกับของบาสเองก็คือเป็นศิลปินภายใต้ค่าย Be On Cloud นะครับก็สามารถติดตามค่ายเพจว่าจะเป็น Facebook Instagram แล้วก็ X ได้ที่ Be On Cloud Official แล้วก็จะมีการประกาศผลงานของเราสองคนออกมาเรื่อยๆว่าจะมีอะไรต่อไปครับผม
ต้องไปติดตามกัน Beyond Cloud
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ทักทายแฟนคลับกันก่อน